ตรัง หาดใหญ่ สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช
จ้ำจ๊อยจ้ำซอและศิลปินทุกๆแขนงของจังหวัดเชียงใหม่
เกิดเป็นมนุษย์มาสิ้นสุดสักเตื้อก่อนนายจะไปเปื่อพ่อไอจะต้องถามตั้งแต่มันแล้วบางงามก็เฮือนนายก้อย
วันนี้มาเป็นกู้นะครับ
ครั้งนี้โดยดร.กษมา ประสงค์เจริญ ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่เจ้า
ผมทุกท่านนะครับรับชมรับฟังกัน
จตุภรีสี่เจียงใหม่นะเจ้านี่ถือว่าเป็นผลงานสร้างสรรค์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์เจียงใหม่นะเจ้านำเอากล่องสี่ชนิดมาเรียงร้อยเข้าไปกันนะเจ้าทำให้เราได้เห็นความก้องกังวานปิติยินดีนะเจ้าและอำนวยการแสดงในครั้งนี้โดยดร.กษมา ประสงค์เจริญนะเจ้าท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เจียงใหม่เจ้า